พระราชประวัติของเจ้าฟ้าเหม็น หรือพระนามแต่กำเนิดคือ เจ้าฟ้าสุพันธวงศ์ พระราชโอรสในสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช กับเจ้าจอมมารดาฉิมใหญ่ ธิดาของเจ้าพระยาจักรีหรือรัชกาลที่1แห่งราชวงศ์จักรีในสมัยต่อมา เจ้าฟ้าเหม็นประสูติเมื่อวันที่ 17 กันยายน ปีพุทธศักราช 2322 สถานะของเจ้าฟ้าเหม็นนั้นสำคัญยิ่ง เพราะนอกจากจะเป็นโอรสกษัตริย์แล้ว ยังเป็นหลานตาของขุนนางที่มีความสำคัญที่สุดในกรุงธนบุรี พระมารดาของท่านสิ้นพระชนม์หลังประสูติพระองค์ เจ้าฟ้าเหม็นจึงอยู่ในความอุปการะของคุณยายสา พี่สาวคนโตของเจ้าพระยาจักรีเรื่อยมา และเพราะความเป็นหลานตาของเจ้าพระยาจักรีผู้มีอำนาจทางการทหารสูงสุด พระโอรสของพระเจ้าตากสินองค์นี้ จึงถูกวางตัวให้เป็นรัชทายาทแทนกรมขุนอินทรพิทักษ์ พระราชโอรสพระองค์ใหญ่ของพระเจ้าตากสิน เพราะถ้าเจ้าฟ้าเหม็นได้เป็นรัชทายาท ย่อมทำให้พระราชบัลลังก์ของราชวงศ์ธนบุรีมั่นคงมากขึ้น แต่เมื่อเกิดเหตุพลิกผัน เกิดความวุ่นวายในกรุงธนบุรี เจ้าคุณตาของเจ้าฟ้าเหม็น คือพระยาจักรี สำเร็จโทษพระเจ้าตากสิน และปราบดาภิเษกขึ้นเป็นพระมหากษัตริย์รัชกาลที่1แห่งกรุงรัตนโกสินทร์ ตามธรรมเนียมแล้ว เจ้าฟ้าเหม็นคงต้องถูกประหารตามพระราชบิดา แต่ด้วยความเป็นหลานรักของรัชกาลที่1ทั้งยังทรงพระเยาว์อยู่มาก จึงได้รับการไว้ชีวิต ความเมตตานี้ ยังแผ่ไปถึงพระราชโอรสพระราชธิดาองค์อื่นๆของพระเจ้าตากสินอีกไม่น้อย ที่ไม่ต้องถูกสำเร็จโทษ เพียงแต่ถูกถอดยศ ทำให้การผลัดเปลี่ยนแผ่นดินครั้งนี้ มีลูกหลานพระเจ้าตากที่สิ้นพระชนม์เพียง4พระองค์เท่านั้น ส่วนเจ้าฟ้าเหม็น ยังคงพระยศเจ้าฟ้าตามเดิม การเว้นโทษพระราชวงศ์กรุงธนบุรีไว้มากมาย ถือเป็นเรื่องที่ไม่ค่อยเกิดขึ้นในประวัติศาสตร์ แม้กรมพระราชวังบวร มหาสุรสิงหนาถ พระราชานุชาในรัชกาลที่1จะขอพระราชทานบรรดาพระราชโอรสของสมเด็จพระเจ้าตากสินไปถ่วงน้ำให้หมด ด้วยถือคติ ตัดหวายอย่าไว้หนามหน่อ ฆ่าพ่ออย่าไว้ลูก เพื่อระวังภัยในอนาคต แต่รัชกาลที่1ทรงขอให้งดไว้ สายสกุลของพระเจ้ากรุงธนบุรี จึงปรากฏต่อเนื่องมาจนถึงปัจจุบัน ชีวิตในรัชสมัยของเจ้าคุณตา สมัยรัตนโกสินทร์ เจ้าฟ้าเหม็นได้รับพระราชทานนามใหม่เป็น เจ้าฟ้าอภัยธิเบศร และเจ้าฟ้าธรรมาธิเบศรตามลำดับ แม้เจ้าฟ้าเหม็นจะเป็นเชื้อสายของพระเจ้าตากสิน แต่เพราะเป็นพระราชนัดดาของพระมหากษัตริย์พระองค์ใหม่ ทำให้ดำรงชีพในพระนครแห่งใหม่แบบเงียบๆได้อย่างไม่ลำบาก ทั้งยังเป็นหลานที่คอยดูแลใกล้ชิดกับพระอัยกา เป็นที่ไว้วางพระราชหฤทัย แม้จะไม่ได้ทรงงานสำคัญ แต่ในช่วงปลายรัชกาลที่1ยังได้รับโปรดเกล้าให้ทรงกรมเป็นกรมขุนกษัตรานุชิต เหมือนจะมีชีวิตที่สงบสุขในพระราชวงศ์ใหม่ แต่แล้ว เมื่อพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช พระอัยกาสวรรคตในปีพุทธศักราช 2352 ก็เหมือนสิ้นร่มโพร่มไทรใหญ่ เพียง3 วันหลังจากรัชกาลที่1สวรรคต มีอีกาคาบหนังสือมาทิ้งไว้ หน้าพระที่นั่งดุสิตมหาปราสาท ที่ไว้พระบรมศพของรัชกาลที่1อันเป็นจุดเริ่มต้นของคดีกบฏ ในหนังสือมีใจความว่า อ้ายกระต่ายอินทรเดชา พูดกับอ้ายเมืองสารวัตรว่า ล้นเกล้ากรมพระราชวังบวร มีบุญแล้วไม่พระทรงเมตตาเหมือนแต่ก่อน ถึงจะเป็นเจ้าแผ่นดิน ก็หายอมเป็นข้าไม่ พระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัย หรือรัชกาลที่2โปรดเกล้าให้สอบสวนคดีนี้ โดยพระองค์เจ้าชายทัพเป็นอธิบดีผู้ชำระความ บรรดาผู้ต้องหาที่ถูกจับกุม10 คน เช่นเจ้าพญาพลเทพ พระอินทรเดช รับสารภาพและซัดทอดมาถึงเจ้าฟ้าเหม็น ว่าเป็นผู้สนับสนุนการกบฏ โดยการแจกเงินตราและเสื้อผ้า รวมทั้งนายหนูดำ และเจ้าจอมมารดาสำรี โอรสและธิดาของพระเจ้าตาก ครั้งนั้นรัชกาลที่2ทรงคิดว่า ข้อกล่าวหาต่อเจ้าฟ้าเหม็นยังเลื่อนลอย แต่ด้วยเป็นความแผ่นดิน จึงต้องมีการชำระ ซึ่งในที่สุดแล้ว เจ้าฟ้าเหม็นรับตามข้อกล่าวหาทั้งหมด ซึ่งมีบันทึกไว้ว่า จึงให้ถามหม่อมเหม็น ก็รับเป็นสัตย์สมคำอ้ายมีชื่อทั้งสิ้น การยอมรับสารภาพว่าร่วมก่อการ อาจเป็นเพราะกระบวนการสอบสวนที่ค่อนข้างรุนแรง ทำให้เจ้าฟ้าเหม็นต้องยอมรับสภาพ จากนั้นจึงมีพระราชบัณฑูร สั่งให้ถอดถอนเป็นหม่อมเหม็นตามชื่อเดิม ลงพระราชอาญา แล้วนำไปสำเร็จโทษด้วยท่อนจันทร์ที่วัดปทุมคงคา ส่วนบรรดาบุตรชายของหม่อมเหม็น ให้นำไปถ่วงน้ำ กรมขุนกษัตรานุชิต หรือเจ้าฟ้าเหม็น พระราชโอรสในพระเจ้าตากสินมหาราช จึงสิ้นพระชนม์เมื่อวันที่ 13 กันยายน ปีพุทธศักราช 2352 รวมพระชันษา 30 ปี หย่อน 4 วัน